สวัสดีครับผมพันพยากรณ์จากเพจพันพยากรณ์ พระเสาร์เป็นหัวหน้าดาวบาปประเคราะห์ทั้งปวงฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าหลายๆคนกลัวพระเสาร์เพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวที่มันเจรจาไม่ค่อยได้ดาวกรรมเก่าดาวแบกรับดาวทุกข์อะไรว่าโอ้โหพระเสาร์แกเหมาหมดการที่เสาร์ถึงลัคนาสัมพันธ์ลัคนาส่วนใหญ่มันจะออกในรูปที่มันไม่ค่อยดีแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีเคสยกเว้นและการที่เสาร์ให้คุณมันมีอยู่จริงคลิปนี้นะฮะเป็นเฉพาะท่านที่สนใจในวิชาโหราศาสตร์หรือท่านใดที่มีความสนใจในเรื่องของการพยากรณ์สามารถดูเอาเป็นความรู้ได้ไม่ใช่ทายทั่วๆไปนะเป็นความรู้ประดับไว้ก็ดีนะเวลาเราดูดวงคนอื่นหรือว่าดูดวงตัวเองอ๋อดาวกูได้อย่างนี้นี่ว่าเอาไว้เถียงกับหมอดูได้นั่นแหละเกณฑ์นี้ก็เรียกว่าเกณฑ์เสาชัยสี่ต้นเป็นตำแหน่งดาวเสาร์ที่ให้คุณประโยชน์แก่ท่านโดยเฉพาะกรณีที่เสาทับลัคนาอธิบายก่อนว่าการที่เสาทับลัคนาส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการแบกรับอย่างนั้นอยู่แล้วเสาอยู่ตรงไหนก็แบกรับเรื่องนั้นแหละว่ากันไปตามที่โหรรู้นะแต่กรณีเสาชัยสี่ต้นตามตำแหน่งดังต่อไปนี้มันดีเป็นทิพย์พิมานเป็นทิพย์ประจำตัวเลยซึ่งผมจะเขียนให้ดูดังต่อไปนี้ เอาละครับอันดับแรกทุกท่านรู้อยู่แล้วว่าเวลาโหรทายทายโทษทายทุกข์ให้ทายดาวเสาร์พระเสาร์จะพูดถึงเรื่องความเหนื่อยยากความลำบากการแบกรับการที่มันอยู่ในลัคนากุมลัคนาทับลัคนาและแต่ละเรื่องพวกนี้ส่วนใหญ่ชีวิตคนที่มีเสาทับลัคไม่ว่าจะลัคนาราศีอะไรส่วนใหญ่นะจะมีความเหนื่อยอยู่ไม่เหนื่อยใจก็เหนื่อยกายไม่เหนื่อยอันนั้นก็เครียดอันนู้นแม้กระทั่งดาวเสาร์ตัวนี้ต่อให้ไม่กุมลัคนาหรือทับลัคนาเล็งนี่นะก็เรียกว่าไปกันใหญ่เสาเล็งลัคนาเสาเป็นห้ากับลัคนาเนี่ยถือว่าเป็นพินทุบาทด้วยก็เรียกว่าเสาให้โทษแต่ว่าอย่างที่ว่าแหละครับนะชีวิตของคนบางครั้งมีข้อเสียก็ต้องมีข้อดีดาวเองก็เช่นเดียวกันครับแม้กระทั่งดาวที่เป็นดาวโทษดาวทุกข์เนี่ยนานๆทีก็จะมีให้คุณให้เห็นบ้างซึ่งหาดูได้ยากซึ่งเรื่องนี้ครูบาอาจารย์ได้บอกว่าอาจารย์ประพิษสุทธบุตรบุรพาจารย์ท่านได้เขียนเอาไว้นั่นคือเรื่องของเสาชัยทั้ง4ต้นเอาไว้ดาวพระเสาร์สถิตอยู่ในราศีพฤษภ ราศีกันราศีพิจิกและก็ราศีมีนมันจะเป็นตำแหน่งดาวเสาร์เห็นไหมฮะตำแหน่งเป็นรูปคล้ายๆไม่ใช่พระเสาร์นะเป็นรูปเสาเลย4ต้นตรงนี้ไว้เลยนะครับโดยที่ครูบาอาจารย์นะอาจารย์ประพิษนะจะบอกไว้ว่าเป็นเสาทิพย์ทั้ง4ท่านใดที่มีพระเสาร์อยู่ในราศีพฤษภนะหรือท่านใดที่ลัคนาราศีพฤษภมีเสาทับลัคตัวนี้จะเป็นเสาแห่งเสียงดาวเสาร์ให้คุณเป็นมหาจักรตำแหน่งนี้คอลำเสียงมีกำลังมีพลังเวลาพูดอะไรเนี่ยคนจะฟัง รู้สึกโอ้โหฟังแล้วลื่นหูเหมือนนกกระเวกกันแล้วแก๊ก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 น้ำเสียงดีเป็นผู้ชายก็มีน้ำเสียงที่หนักแน่นเป็นผู้หญิงก็ฟังแล้วไพเราะสนอหูท่านใดที่ลัคนาพฤษภมีดาวเสาร์ทับก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะพูดแล้วฟังง่ายท่านใดที่ลัคนาราศีกันดาวเสาร์ตัวนี้เขาเรียกว่าเนื้อประทิปเสาให้ตำแหน่งอุจจาวิราชในลัคนาราศีเป็นเกี่ยวกับสตรีพรหมจรรย์กันคือสตรีพรหมจรรย์ร่างกายบริสุทธิ์ผุดผ่องท่านใดที่มีดาวเสาร์อยู่ในราศีกันรูปร่างหน้าตาดีต่อให้รูปร่างหน้าตาอัปรีชาติชั่วกิริยามารยาทก็แลดูมีเสน่ห์ไม่ได้แปลว่ามารยาทดีอย่างเดียวนะครับแต่ว่าบุคลิกท่าทางเขาดูดีคนชอบใจคนหันเหลียวคนจำได้พี่น้องที่มีดาวเสาร์อยู่ในลัคนาราศีพิจิกหรือว่า ท่านที่เป็นลัคนาราศีพิจิกดาวเสาร์ทับลัคเขาเรียกว่าหูประทิปเสาร์เขาตำแหน่งเป็นราชาโชคแปลว่าอยู่ในเรือนธาตุน้ำด้วยทำให้มีเรื่องของสุนทรียะนักรบนะพระอังคารเนี่ยเวลารบเนี่ยต้องมีเสียงกลองเสียงดนตรีบรรเลงเพลงศึกมีอารมณ์แห่งศิลปินสุนทรียะฟังเพลงฟังแยกได้พวกหูทองหูไวได้ข่าวสารไวรับรู้เรื่องไวเนี่ยเล่นหุ้นพวกนี้น่าจะเล่นได้หรือก็มีความชอบในเรื่องของการศึกษาหาข้อมูลพวกนี้ได้อย่างไกลๆรู้ข้อมูลไกลๆลึกๆพี่น้องลัคนาราศีมีนที่เป็นดาวประจำตัวเนี่ยมีเสาทับลัคนาเนี่ยเขาเรียกว่าตาทิพย์จะสุขเสาครองตำแหน่งพุทธจริตนี่เรียกว่าดีมากดวงตาเห็นธรรมอยู่ในเรือนธาตุน้ำด้วยนะปลายธาตุก็เรียกว่ารับรู้เรื่องราวต่างๆด้วยอารมณ์ที่มีความสุขุมอารมณ์แห่งการเรียนรู้เป็นคนที่ชอบศึกษารวมถึงว่ามีพรสวรรค์ในเรื่องของการมองเห็นตาไวมองเห็นโลกโลกตัวนี้คือโลกทั้งทางธรรมและโลกทั้งทางโลกด้วยและแน่นอนพอเป็นตำแหน่งเรื่องของตาทิพย์เนี่ยนะไม่ค่อยป่วยเป็นโรคตาแล้วครับพี่น้องลัคนามีนที่มีเสาทับลัคจะไม่ค่อยใส่แว่นนะครับเรียกว่าดวงตาปกติดีคือจริงๆไอ้เกณฑ์เสาชัยสี่ต้นเนี่ยมันนี่คือเกณฑ์ตามอุดมคตินะครับแต่ถ้าเกิดหาดูได้ทั่วๆไปคือลัคนาราศีอื่นสามารถดูได้ไหมดูได้ครับแค่พระเสาร์เอื้อมถึงนะฮะนะก็คือทับลัคนานะคือพระเสาร์เป็น1เป็น4เป็น7เป็น10กับลัคนาเนี่ยนะแล้วเสาตัวนี้ได้ตำแหน่งที่ดีด้วยเช่นเป็นเกษตรอุดมหาจักรราชาโชคพวกนี้อันนี้ส่วนใหญ่จะให้คุณเกิดเดือนชะตาเพราะเสาเกี่ยวความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นอยู่แล้วนะเขาเรียกว่าเสาบ้านอย่างนั้นก็ได้นะแต่ถ้าเกิดเสาที่มันมีปัญหาเนี่ยนะก็คือมันสัมพันธ์ด้วยและเสือกเป็นอริมรณะวินาศอยู่ในทุกสถานภพหรือว่ามีปัญหาเป็นปราบพินทุบาทเป็นนิดอะไรพวกนี้นะเสาตัวนี้ก็จะให้โทษลดหลั่งกันมาฉะนั้นกรณีของดาวเสาร์มันไม่จำเป็นต้องทายร้ายอย่างเดียวเสาร์ต้องไม่เบียนลัคนาด้วยนะครับก็อย่างที่ว่าครับไม่เป็นอริมรณะวินาศพูดง่ายๆครับเสาร์อยู่ในภพที่ดีมันก็ดีตามให้คุณตามแต่จุดนี้อันนี้คือการทายแบบสอนนะครับในสำหรับท่านใดที่สนใจวิชาโหราศาสตร์ก็ดูดูฟังไว้เป็นความรู้ชอบอกชอบใจอย่าลืมกดติดตามทั้ง3แพลตฟอร์มเลยนะครับทั้งบ้านฟ้าบ้านแดงบ้านดำสนใจอยากดูส่วนตัวสามารถทักไปในส่วนของแอปเพจบ้านฟ้าเลยครับใน Messenger นะพันพยากรณ์ทางเราไม่มีคนรอต่อถ้ำ24 ชั่วโมงกราบขอบพระคุณ